สวัสดีครับนะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผมช่างไก่คนเดิมนะครับผมจาก Smile IT Service นะครับก็วันนี้เรามาทำการอ่า วันนี้ผมมาสรุปซ่อมนะครับผมซึ่งหลังจากที่ผมได้ใช้เวลาแบบค่อนข้างนานเลยสำหรับตัวนี้ ในการ ซ่อมเปลี่ยนฮาร์ดฮาร์ดแวร์นะครับผมก็คือ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด MacBook Pro สิบห้า นิ้วนะครับผมนะตัวนี้ เป็นตัว Touch Bar นะครับผมอาการที่ซ่อมอะไรตัวนี้ซ่อมอะไรไปใช่ไหมครับผมตัวนี้เราทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับผมอาการที่มาก็คือ คีย์บอร์ดรวนแล้วก็ Touch Bar ไม่แสดงผลนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราเปลี่ยน Touch Bar ไปแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างยากมาก นะครับสำหรับในการแกะนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดซึ่งคีย์บอร์ดเนี่ยผมก็แกะให้แล้วนะครับผมแน่นอนว่าขั้นขั้นตอนการแกะคีย์บอร์ดมันจะค่อนข้างนานยาวนานมากผมเลยอาจจะไม่ได้ไลฟ์วิธีการแกะเพราะมันทำนานจริง นะครับผมแล้วก็ แกะค่อนข้างยากซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครแกะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนี่คือซากคีย์บอร์ดที่ผมยังกองไว้อยู่นะครับผม ก็คือผมยังเก็บไว้ในกะว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวให้คุณลูกค้าเขาได้ดูนะครับผมว่ามันแกะยากจริงในการทำแต่ว่า เราก็ทำการเปลี่ยนเสร็จให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับตอนนี้เราก็ test คีย์บอร์ดอะไรได้คือปุ่มปุ่มที่มันขึ้นเขียวเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับก็คือมันใช้งานได้นะแล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ Touch Bar อ่าเดี๋ยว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 สักครู่นะครับ นะเดี๋ยวผมกดให้ดู นะเดี๋ยวผมวานช่างหนึ่งหน่อย อ่าเดี๋ยวจับจับให้ผมหน่อย นะ เดี๋ยวผมจะกด Touch Bar นะครับ นะปุ่ม อี เอส ซี อ่านี่คือ อี เอส ซี นะครับที่ Touch Bar แล้วก็ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า เอฟ หก เอฟ เจ็ด เอฟ แปด เอฟ เก้า เอฟ สิบ เอฟ สิบสอง ส่วน เอฟ สิบเอ็ด อ่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นที่ test แต่ว่า กดใช้งานได้เนี่ยนะครับผมซึ่งอ่าตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยก็คือตัว Touch Bar ใช้งานได้แล้วนะครับผมแสดงผลและคัดได้ด้วยนะครับ อ่า เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจนะครับผมสำหรับ ในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับผมที่อยากจะเข้ามาใช้บริการในการเปลี่ยนอะไหล่พวกนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ใน Smile IT Service นะครับผมช่องทางเรามีนะครับผมหน้าเว็บไซต์ทักมาทาง YouTube หรือ สอบถามมาทาง Facebook ก็ได้นะครับผมเรามีทางแอดมินนะครับผมที่ พร้อมจะตอบคำถามให้กับทางคุณลูกค้านะครับผมวันนี้ช่างไก่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ